TOYOTA CAMRY ระบบไฟฟ้าจัดเต็มนะครับ ท็อปสุดแล้วในปี สองพันสิบสาม นะครับ ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทถ้วนกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้มีดียังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ จากปุ๋มรถสวยยูสคาร์อีกแล้วพบกับเจ้าคันนี้นะครับ สุดหล่อประจำเต็นท์พี่ใหญ่นะฮะพี่ใหญ่ประจำรถเก๋งในโชว์รูมของผมเลยนะครับ กับ TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวท็อปสุดแล้วในรุ่น สองพันสิบสาม ระบบไฟฟ้าจัดเต็มทั้งคัน เบาะหนังล้นๆ ออปชั่นเหลือๆนะครับ กับราคาค่าตัวไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน ถ้วนนะครับ คันนี้มีดียังไงมาดูกัน ไฟต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นปี สิบสาม เป็นระบบไฮโดรเจนนะฮะ เป็นระบบไฮโดรเจน แต่ก็ใช้งานได้ไม่ใช้งานได้ มีตัดหมอกไหมมีตัดหมอกมานะครับ ด้านหน้าเรียบๆหรูๆดูแพงบึกบึนนะ ให้อารมณ์เหมือนพวกแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคเก่าๆอ่ะ ยุคแบบปี สิบสี่ สิบสาม อะไรเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็เส้นสายมีมาให้เนาะ ก็ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ เป็นโครเมียมหน่อยๆ ไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดมากนะครับ ลองมาดูด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะครับ ล้อเดิมโรงงานนะครับ ผมยางนะครับ สวยสภาพดีเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ แล้วไฟเลี้ยวไม่ได้แบบไฟเลี้ยวธรรมดานะ เป็นไฟเลี้ยวแบบเออแต่งมาลมดำมาค่อนข้างสวยนะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เปิดนะครับเป็นก้านโครเมียมทั้งสองจุดนะครับ กัดกันแมลงเป็น All New Camry นะฮะ สเกิร์ตครบๆเลยแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแดงครับทีมโรงงานมีตูดเป็ดมาให้นะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้สองจุดนะครับ ผมด้านหลังบึกบึนแบบนี้ช่องเก็บสัมภาระใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเรียบๆหรูๆด้านนอกไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ความน่าสนใจคือแว็บแรกสัมผัสแรกของผมนะ ผมว่ามันจืด แต่ขับไปมันดูได้นานนะครับ มันให้อารมณ์ดูได้นานไม่ฉูดฉาดจนเกินไป แต่ให้อารมณ์เรียบหรูดูแพงสำหรับผู้ใหญ่นะครับ มาดูด้านในกันผมบอกเลยว่าต้องชอบแน่ๆ ด้านนอกก็เป็นชุดแต่ง Estimo รอบคันเลยเรียบๆหรูๆดูแพงเหมือนพวกแบบ บี เอ็ม ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ รถใช้งานอยู่ แล้วก็นะครับจอเป็นจอสัมผัสนะครับผมเครื่องเสียงจัดเต็มพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมีมาให้ถึง สอง จุดนะครับ แอร์อัตโนมัติเนาะ แล้วตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าหลังเลยนะครับ ทั้งทั้งทั้งคนนั่งและคนผู้โดยสารเนาะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ งานดีมากนะครับ รายละเอียดของ interior ภายในดีมากนะครับ เบาะหนังหุ้มทั้งคัน แล้วก็ห้องโดยสารสีเบจนะครับ ฟังก์ชันล้นๆคันนี้ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันแบบล้นล้นมากนะครับ ก็ถือว่าดีเลย ใครได้ไปเนี่ยราคาค่างวด เก้าพัน แต่คุณได้รถเก๋งใหญ่และเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ฟังก์ชันด้านในจัดเต็มมาก ผมบอกเลยไฟฟ้าเต็มทั้งคันนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวไปนั่งให้ดูกันว่าแบบเออมันนั่งสบายไหมแต่ผมว่าสบายมากนะครับ ตอนท้ายนะครับผมโอ้ที่วางแก้วน้ำมีช่องเก็บสัมภาระ มีที่วางแขน มีที่จับ มีไฟหลัง มีแอร์หลัง มี โอ้ my god นะครับ ที่พักแขน วางแก้วน้ำได้ไหมได้ด้วยครับ ค่อนข้างครบเลย โอ้โห ฟังก์ชันจัดเต็มล้นๆ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์อาชีพไหนก็ออกได้นะครับทำงานขายของตลาดนัดส่งพงส่งผักออกได้หมดนะพี่ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการนะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องผมขึ้นให้นะ ฟรีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ส่งรถฟรีนะครับ ผมทำสัญญาฟรีถึงที่นะครับ ฟังก์ชันล้นๆคันนี้กับราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญาสวยงามมากนะฮะ นั่งสบายมาก โอ้โห มัน มันหรูหรา มันกว้างมากครับ ทุกคน น่าใช้ใครมีกำลังส่งหน่อยเป็นรถเก๋งใหญ่นะครับ มีกำลังส่งคันนี้จบเลยเป็นรถครอบครัวได้ด้วยนะครับ ช่วงล่างดีบึกๆเลยนะ มาสู่น่าใช้ไหมด้านหน้าเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าใครเหมาะกับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ผมว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเหมาะมาก คนที่มีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเหมาะมากเลยเพราะว่างวดผ่อนประมาณ เก้าพัน ใช่ไหมงวดผ่อน เก้าพัน ถ้าเกิดคุณเงินเดือนสัก สองหมื่น เนี้ยผ่อนได้นะครับ แล้วใช้งานในเมืองได้ออกต่างจังหวัดสบายๆคันนี้ มีมาให้เลยออปชั่นล้นๆ ไฟฟ้าล้นๆ จัดเต็มแล้วก็หน้าตาแบบสวยๆ กับราคาค่าตัวอีกทีนึงนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญา ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเปี้ยงตามนี้เลยนะครับ สนใจโทรเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งรถฟรีไม่เก็บไม่มีเก็บเงินจองกับคันนี้ TOYOTA Camry พี่ใหญ่สุดในโชว์รูมเรา เก้าพัน บาทลองดูครับ